สวัสดีครับเพื่อนๆ FC เดี๋ยววันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่อาร์มจะได้พาเพื่อนมาดูรถยาว 13 เมตร 13 เมตร 8 ทำไมมันต้องเหลือ 8 ไว้ให้พอคาราคาซังทำไมมันไม่เป็น 14 เมตรไปเลยเนาะ มันแค่อีก 2 เองอะ ใช่ไหม เดี๋ยวจะพามาดู 13 เมตร 8 ชั้นเดียว ที่เป็นกระแสที่ตอนนี้ใครหลายคนนี่แบบ เอ๊ จะซื้อเข้ามาดีไหมมันรับงานมันจะยังไง สมรรถนะสำหรับคนที่กำลังจะเช่ารถชั้นเดียวมัน นะมันเป็นยังไงรถมันปลอดภัยไหมอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้พามาดู จะให้เถ้าแก่เอทีมเนี่ยเสี่ยเอเนี่ยพาไปนั่งเลย นะพาไปนั่งพาไปดูแล้วก็วนสักรอบหนึ่งนะครับวนสักรอบหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูว่า ความปลอดภัยมันเป็นยังไงสำหรับเจ้า Scania 13 เมตร 8หนึ่งเดียวในภาคอีสานบอกงี้เลยดีกว่า นี่ ถอยละถอยละ ล้อหลังก็เลี้ยวตามนะไอ้พวกนี้นะ ล้อหลังมันจะเลี้ยวตามละ เนี่ยถอยมาละถอยมาละ เพราะว่า เราต้องไปพาไปดูของแท้ว่าเอ้ย มันเป็นยังไงนี่อันนี้ล้อหักอีกฝั่งหนึ่งล้อหักอีกฝั่งหนึ่ง แล้วด้านท้ายก็จะ หักเลี้ยวตาม นี่ด้านท้ายก็จะหักเลี้ยวตาม เนี่ย เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดหลายๆอย่างอีกทีว่าความปลอดภัยเป็นยังไง อ่ะ เนี่ยมาดูด้านหน้า สำหรับใครจะเช่ามานะดูคลิปนี้ไปเลย นะ ดูให้หมด อ่ะ ดูดิ เอ้ยดูดิ ดูดิดูดิ นะฮะ นี่ฮะ ล้อ8เลี้ยวตามมีที่ไหนเล่าปกติรถ2ชั้น8ล้อมันจะไม่มีนะฮะ รถยาวเลี้ยวแล้ว ไม่มีใครมองท้ายเลยเนี่ย หรือว่าเขาเรียกว่าเขามีกล้องหลัง น่าจะชัวร์ โอ้ไปแล้วไปแล้ว โอ้แน่นอนมา จอดเดี๋ยวเราไปนั่งกันว่าความปลอดภัยแล้วก็เดี๋ยวคุยกับพี่คนขับเลยว่าเป็นยังไงกัน ไป โอ้โห เท่าแก่ขับเอง แล้วเมื่อกี้ไม่มีใครมองท้ายอ่ะ
มีเขตอยู่ข้างบน
<laughs> มาดูกันอีกทีครับนึกว่ามีกล้องมองหลัง
มีอยู่
นี่ นี่ว่าขับ Vios ขับรถเก๋ง นี่บอกโอ้38ทำไมมันดูแรงดีขึ้นมานะ วาสนา ถึงว่าเราจะไม่ได้ขับหรือจะไม่ได้เป็นเจ้าของนะแต่ได้มาสัมผัส อ๋อ ไม่ได้กังวลอะไรเลยใช่ไหม
สบายเลย
สบายเลย เอ้า
อันนี้อยู่ที่เกียร์6แล้ว
เดี๋ยวคาร์ดล่ะ
ไม่มี no cut
เอาไม่ใช่เอานึกว่ามีคาร์ด
ไม่มี
อ๋อไม่มีคาร์ด
เราเพิ่งรู้เลย
เอ้าเข้าใจว่ามันมีคาร์ดอยู่นะเนี่ย
เออ
โอ้ ดูดิเพื่อนๆ คือการขับรถนี่แค่เขาเรียกว่าอะไรนะแค่ดูเส้นทางแค่ประคองก็ว่ายากแล้วนะ อันนี้ยังต้องมากังวลเรื่องรถแต่อันนี้ไม่ได้กังวลเลยนะนะ โอ้
8แล้ว
8แล้ว นี่เกียร์สุดท้ายยังครับ
สุดท้ายแล้วครับ
อ๋อ โห ดูความนิ่งของเขา เนี่ยฮะ
ใส่เป็นร้อยแล้วแป๊บเดียว
แป๊บเดียว รอบ15อยู่ที่100ถ้าเป็นรถอาร์มนี่รอบ15อยู่ประมาณ90ความเร็ว90รอบ15อ๋อ ขอดูระบบช่วยเบรกหน่อยสิ
นี่ฐานนะ
รีทาร์ด โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ๋อ
อันนี้ไม่ได้แตะไม่ได้แตะเบรกนะ
มื อ ได้แตะเบรกไหม
ไม่ได้แตะ
ไม่ได้แตะเบรก
กดตัวรีฐานอย่างเดียว
รีทาร์ดอย่างเดียว
รีฐานอย่างเดียว
โอ้โหเมื่อกี้มีโยกอะผมต้องจับมือไว้เลยอะ
รถยังดี รถถือว่าสดมากเลย
โอ้ ต้องใช้คำว่าหัวทิ่มนะมึงแกโยกเนี่ย
อันนี้มีเบรกแต่เบรกเบาๆนะ
อันนี้เบรก
เบรกแรงไม่ได้
อ๋อ
เพราะเขาออโต้อยู่ตอนนี้
อ๋อ อ๋อ คือจังหวะที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเกียร์มันก็จะอัตโนมัติเลย
ใช่มันก็จะทดลงตามรอบแล้วก็รีฐานก็จะทำงานเองอัตโนมัติ
อ๋อ โอ้โห โอ้
ความปลอดภัยสูง
โห ไปเดี๋ยวในระหว่างที่เสขับเราขึ้นไปดูห้องผู้โดยสารว่า เขาเรียกอะไรมันจะโครงเคงไหมรถมันจะเหมือนรถ8 ล้อ2 ชั้นไหมนะ เพื่อนๆเดี๋ยวผมนั่งก่อน นี่ก็ครั้งแรกนะที่นั่งรถ รถ13 เมตร 8ปกติตัวเองก็จะขับ ไปนั่งชั้นหลังว่าเสียงเครื่องมันจะเป็นยังไงนะฮะ เสียงเครื่องมันจะแบบแรงไหมมันจะการถีบตัวการเข้าโค้ง เดี๋ยวผมนั่งหลังสุดเลยแล้วกันเนี่ยฮะ นั่งตรงนี้เลยนะกันนะ แอร์ยังเย็นอยู่เหมือนเดิม อันนี้เป็นมุมมอง เป็นมุมมองชั้นบน เออว่ะดีว่ะ โอ้เห็นแล้วก็อยากได้นะ รู้สึกดีอ่ะ โอ้โห แอร์ไม่ต้องถามมาแอร์เป็นยังไงเย็นมากเพื่อน ดูดิ โอ้ คือต้องบอกว่า รถชั้นเดียว13 เมตร 8นะมีแค่เสี่ยเอเจ้าเดียวนะในภาคอีสาน หนึ่งเดียวในภาคอีสานคือรถยาว13 เมตรต้องบ้านเอทีมนี่เลย สำหรับใครที่กำลังจะเช่าเหมานะ โอ้ ไม่เท่าไหร่นะ การโคลงเคงนี่ไม่เท่าไหร่เลย ใช้ได้เลยใช้ได้สำหรับคนชอบรถชั้นเดียวนะ แต่มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เยี่ยมเลยอ่ะ โอ้ ไป ใช้ได้เสียงเครื่องก็ไม่ได้ดังเงียบ จะให้เงียบเหมือนอยู่บ้านก็มันก็ไม่ได้นะมันก็มีเล็กน้อยเสียงเครื่องแต่มันก็ถือว่าเงียบ นะฮะ ห้องข้างล่าง เรามาดูข้างล่างในขณะที่รถวิ่ง อันนี้ก็เป็นห้องหันหน้าคุยกันก็ได้อีกทางหนึ่ง โอ้ ผ่านเลยอะ โอ้ยแอร์ก็เย็นเย็น
แอร์เย็นดีค่ะ
<laughs>
นิ่มอะ
นี่ครับ
เงียบด้วย
เหมือนนั่งรถส่วนตัวเลย
แล้วก็เงียบ
เหมือนเราขับรถปิกอัพธรรมดานี่เลยความรู้สึกอะเหมือนเรานั่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้ แอร์นี่อย่าเรียกว่าเย็นเรียกว่า ตู้น้ำแข็งตู้แบบ
เนาะรถออโต้
<laughs> มันเย็นเกินไปต้องปรับขึ้นดี
ออโต้ออโต้
เออ
ออโต้
<laughs>
ออโต้อยู่แล้ว
โอ้ โอ้
เออลูกค้าถ้าได้นั่งแล้วนี่จะ ติดใจ
ชอบครับ
เพราะว่ามันนิ่ง
จังหวะ
มันเงียบ
จังหวะสับเกียร์ไม่สะดุดเลยนะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นที่นั่งของไกด์เนาะ
ที่นั่งของไกด์
นี่นั่งไกด์แบบเวลาแบบพูดคุย จอก็ใหญ่
มันต้อง พี่ต้องเฮ็ดให้มันอันนั้นก่อน
อืม
ให้มันจำแม่นให้มันจำแล้วเขาก็ดับเครื่อง
ให้มันจำ อืม
ปุ๊บมันสิจำคาที่เขาคลิกเลย
อืมอืม ไปอบรมสแกนเนียมาลืมแล้ว
เขาสอนอะไรบ้างศูนย์สแกนเนียเนี่ย
นี่ต้องถามไอ้เขตนี่ไอ้เขตจำแล้วก็แกเขาจะได้มา
เสียดาย CJ
เขาจะเขาเรียกอะไรเขาจะผูกพันอยู่กับนานกว่าผมอีก เขาก็เลยน่าจะ
อืม
ความรู้น่าจะแน่นกว่า เพราะเขาขับประจำ
เกี่ยวระบบรถนี่แหละครับ
อ่า
ระบบรถ แล้วก็วิธีใช้รถ
ผ่านการอบรมหมดแล้วนะ ผ่านการอบรมจากศูนย์สแกนเนียมาแล้ว
อ๋อ
ได้ไป
ได้ใบ cer มา
ไป cer
โอ
แล้ว
ได้ไป cer มา
้ใบ cer เรียบร้อย
ครับ
โอ้แม่งเท่ว่ะ <laughs> มีความเขาเรียกว่าความชำนาญ
เอ้า ซีอัมเราขับดูก็ได้นะ
จริงเหรอ
ใช่
อ้าว
ขับง่ายมากเลย
โอ้
ลอง
รถเก๋งเป็นยังไงอย่างนั้นแหละครับ
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ยสบาย
ไม่แล้ว มันยิ่งกว่ารถเก๋งอีกเวลาลงเขา แค่แตะเบรกจึ๊บแล้วเราก็ยกขาขึ้นมันก็จะลงแค่นั้นเลยครับ
ถ้าหัวลงหัวจุก
เนี่ยถ้าหัวทิ่มลง
หัวทิ่มลง
ความรู้สึกมันจะว่าหัวทิ่มลงเนี่ย เราแค่แตะเบรกสมมติเราอยากลง50แตะเบรกทีเดียวปุ๊บอยู่ที่ 50ปุ๊บมันก็จะลง50ให้เราเลยล่ะ
อ๋อ อ๋อ
ยิ่งกว่ารถเก๋งอีก <laughs>
แต่ถ้าเรียบๆอย่างนี้มัน
ไม่เป็นไร
ก็ธรรมดาแต่ถ้าหัวจิ้มลงเมื่อไหร่เราแตะเบรกมันก็จะอยู่อย่างนั้นแหละมันจะไม่ขึ้น
ธรรมดา
อืม
ไปอีก
อ่า
ความเร็วมันก็จะอยู่แค่50เลยครับ จะไม่
มันอยู่ที่
อ๋อ
เพิ่มเลย เรายกขาขึ้นเนี่ยออกจาก ไอ้คันเบรกเนี่ย
โหเอาจริงเหรอเนี่ยเอาจริงเหรอเจ๊โอ้ โอ้
อยู่ด้วย
โอ้
เป็นไงลักษณะ
โอ้
50 เมตรหรือเปล่า
โหระยะเมื่อกี้เอาไม่อยู่นะ
เฮ้ยมันยังเหลืออยู่เหลือเฟือ
ผมยังร้องเลยเมื่อกี้ผมเป็นผมไม่อยู่เมื่อกี้ผมต้องผมผ่าละ
โอ้ยเหลือเฟือ มั่นใจเลยไปอ้ายอยู่ยังไงก็อยู่
โอ้304ก็304เถอะเมื่อกี้เบรกใช่ไหม
เบรกเท้า
เบรกเท้าโอ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ดึง
้
retard
retard
แต่มัน auto แล้วล่ะ
อ๋อ
retard ก็ช่วยมันเหมือนกัน
ก็ช่วยหน่อยนึง
ระบบเบรกของเขาเนี่ยจะแตะที่แตะเท้าเนี่ยจะมี retard มีเบรกไอเสีย ทำงานร่วมกันหมดเลยครับ
อืม
ถ้า auto อ่ะ
อืม
แล้วก็ดิสเบรกทำงานด้วยกันหมดเลย
อืม
แล้วก็มีการไหล
อันนี้คือ ไม่ได้ใส่เกียร์ไม่ได้อะไรเลยเมื่อกี้เบรกอย่างเดียวเนาะ
เบรกอย่างเดียว มันก็จะทดลงขอ้งมันอีกตึ๊ดๆๆแล้วก็
โอ
retard อะไรก็ปกติของมันทำงานเลย
โอ้
ถึงว่าน่าใช้ไง
คือต้องบอกว่าอาร์มนี่คือบ้านนอกเลยนะ ต้องบอกว่าบ้านนอกไม่เคยสัมผัสเคยขับScania หัวลากเกียร์ออโต้อันนั้น โอ้
แต่หัวลากมันไม่มี retard นะ
เออ
ที่คุยกับเขาดูอ่ะ
เออ
ไม่มี retard
จากการอบรมมาไม่มี
อืม
อ้าวไปแล้วครับโอ้นี่ก็เร่งธรรมดา
ธรรมดา
แล้วจังหวะ มันจะสับเกียร์เราต้องยกคันเร่งช่วยไหม
ถ้ามันรอบสูงก็ช่วยก็ดี
อืม
นี่มันต้องช่วยแล้ว
จะไป
มันก็อยู่ที่16ก็ไปของมันแล้ว
อยากจะหาความปลอดภัยนะหนึ่งเดียวในอีสานนะเอทีมนะอย่าลืมนะ ตอนนี้มีอยู่2 คันแล้วนะ เพิ่งออกมานานยังคันนี้
ไม่ถึง 2 อาทิตย์
ถึง ยังไม่ถึง2 อาทิตย์
ไม่ถึง2 อาทิตย์
อันนี้ไปออกเมื่อวันที่12
แต่แนะนำว่าน่าใช้ครับ
เนาะ
สำหรับ ผู้ประกอบการ น่าใช้
ผมว่ายุคเดี๋ยวต่อไปมันจะค่อยๆเปลี่ยนแหละอามว่านะ ทุกคนจะต้อง ลืมเรื่องราวในอดีตไปอ่ะ ทุกอย่างมันต้องมีการพัฒนา
ก็เห็นเมื่อกี้เบรกเนี่ยมัน
ผู้เมื่อกี้ไม่น่าอยู่
เร้าใจจริงๆ
โอ้โห แล้วผมอาร์มไม่มีล้มไปข้างหน้าเลยนะมัน
ลุ้นไหมเมื่อกี้ลุ้น
เอ้าลุ้นอาร์มก็คิดว่าจะผ่าแล้วจึงจะมาเบรกอยู่
ไม่ผ่า
โอ้
ยังได้อีก เมื่อกี้เอาถ้ากดลงมาอีกก็ยังได้อีก เพราะมันยังไม่สุด
แต่ถ้าเกิดผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมามัน
น้ำหนักแต่ว่าได้เมื่อกี้ได้มั่นใจว่าได้มั่นใจประสิทธิภาพของรถอยู่ว่าได้
ได้เหมือนเดิมเนาะ โอ้สุดยอด เป็นยังไงครับเพื่อนเรียบร้อยแล้วออกมาแล้วนะ โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่า อาจเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆคุ้มค่ากับการลงทุน กับรถ13 เมตร 8เมื่อกี้ลองไปนั่ง แล้วก็ให้อาร์มขับเองด้วย นะฮะ สุดยอดโอ้ เอา13 เมตร 8 13 เมตร 8กับรถของ A-Team Transport อ้าวใครจะเช่าเหมานะครับติดต่อเบอร์ A-Team ได้นี่เบอร์ด้านหลังนี่ฮะ เดี๋ยวอาร์มขึ้นเบอร์ให้อีกทีหนึ่ง โอ้ สุดยอดมาก ดิสเบรกหน้าหลัง ได้ไปลองแล้วจะติดใจ ติดใจอยากได้เลยอ่ะ โอ้ โอ้ สุดยอด ไม่มีที่ติ เดี๋ยว เรียกได้ว่าไม่มีที่ติจริง แอร์ตัด ให้ตายสิ กลางวันนะเนี่ย โอ้ เอาใครอยากจะเช่าเหมานะครับ ติดต่อบ้านเอทีมได้หนึ่งเดียวในภาคอีสานรถยาว 13 เมตร 8 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ